สวัสดีครับทุกคนนะครับ วันนี้ จะมายามลอบนะครับผม ผมใส่ นี่ครับ ทิ้งไว้น่าจะประมาณสามวันนะครับผมไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่าพี่น้อง โอ้พี่น้องน้ำลดนะครับผม น้ำลด ปลาน่าจะเริ่มรวมแล้วนะครับเพราะว่า น้ำตามทุ่งนะครับมันลดไปอยู่ ตรง ห้วยหมดนะครับตรงชลประทานนะครับปลาน่าจะรวมแล้วครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับลูกนี้นะครับผมไปพี่น้อง สิมัน โอ้ ท้ายอันนี้ท้ายรอบ ในนอกปลาโอ้โหพี่น้องมีนินอ้วนเลยโอ้ยใสสวยใสนี้น่าจะโอ้ยอ้วนตับเลยพี่น้อง เอา มาแล้วโอ้พี่น้องรอบ อืมรอบติดผักบุ้ง นี่อ้วนตับเลยนี่ เอา ไซส์นี่ก็ประมาณ เจ็ดขีดแปดขีดน่าจะได้ครับ นี่ครับผม มันมันนี่ครับ นะครับหนึ่งแต้มนะครับผม <laughs> โอเคครับเก็บปลาก่อนนะครับผมสวัสดีครับ